ครามระเบิดเกิดระอุขึ้นที่ กรุงสุโขทัย ใครจะชนะ หรือพ่าย ก็แล้วแต่ฝ่ายวางแผน
หัวใจที่แน่ แท้จริง ขององค์หญิง เชียงคำขมิน ชนะสงครามจะมอบของท่านหวงแหน
ฟังคำพุทธอง สมชัยวันนี้ จะไปออกรบ ถึงมึงยิ่งใหญ่กูก็มาให้สยบ จะขอ ออกรบตามแผน ใช่อวดโม ขอโชว์ฝีมือขอสร้างชื่อนำชัย เพื่อเชียงคำแก้มใส ระวังจะได้ควงแขน
สั่งพลยุทธเสร็จสับ ให้เคลื่อนทัพ จากที่ เสียงโห่ร้องลั่นท้องสามทีส่งเสริมราศีสดแสนทำอินทำอายเป็นนายทัพ แล้วตามไปดับถึงแดน
แล้วด้วยเก้าไปยัง
เชิญเสด็จเถิดฝ่าบาท